เรายังอยู่ในเรื่องของเศษส่วนนะคะ ตัวอย่างที่ 1 คุณครูบอกว่าถ้าคุณครูมีสี่เหลี่ยม ส่วนด้วย 15 เท่ากับ 20 ส่วน 25 เขาบอกว่าให้หา ตัวเลข เพื่อเติมลงในช่องสี่เหลี่ยมแล้ว ทำให้ซ้ายกับขวาเท่ากัน นักเรียนว่าช่องสี่เหลี่ยมที่คุณครูกำลังจะกากบาทดาวดาวดาวเนี่ยนะ เป็นเลขอะไรคะ
เลข
ให้เวลาคิด
เลข5ไม่อะข้อไหนคะ
เลขอะไรคะ วิธี ทำ เอาอะไรดี ถ้านักเรียนเจอโจทย์แบบนี้นะคะ เงยหน้าขึ้นหลังตรงค่ะ ให้นักเรียนเขียนสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมมาอยู่ข้างบนอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็อย่างนี้ค่ะ 20 ส่วน 25 เอา 15 มาไว้ฝั่งนี้ อย่างนี้งงไหม งงไหมคะ ได้ไหมคะ เพราะว่า 15 มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันอยู่ด้านล่าง คือมันกำลังอะไรอยู่ หารอยู่ เราก็ย้ายไป คูณ ได้ไหมคะ ด้านหลังได้ไหมลูก ได้นะคะ ต่อไปทำอะไรต่อ หลังจากนั้นก็เอาบน อยู่กับบนแล้วส่วนด้วยล่าง ครูเขียนแบบนี้ได้ไหมคะ ได้ไหมลูก แล้วหลังจากนั้นเรียนลองบอกครูสิคะว่าข้อนี้ มีกี่คู่ กี่คู่คะ 2 คู่ คือเลข 20 คู่กับ 25 และเลข 15 คู่กับ 25 เพราะฉะนั้นเป็นยังไงลูก เราจะทำคู่ไหนก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นเอาเลขอะไรตัดทอนได้บ้าง 5 เอาไหนก็เอาฝั่งไหนก็ได้นะคะ เอาคู่ไหนก็ได้ สุดท้ายแล้วคำตอบเท่ากัน 5 4 20 5 5 25 กรุณาดูตามมือครูค่ะ 5 1 5 5 3 15 ข้างบนเหลือเลข 4 กับ 3 ข้างล่างเหลือเลข 1 4 คูณ 3 ส่วน 1 4 คูณ 3 ได้เท่าไหร่คะ 12 เราได้ 12 ส่วน 1 เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ 12 ขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษ A N S ต่อไปตัวอย่างที่ 2 ตัวอย่างที่ 2 ครูเขียนบอกว่า 21 ส่วน 27 เท่ากับ 35 ส่วนสี่เหลี่ยม วิธีทำข้อนี้ทำอย่างไรคะ สี่เหลี่ยมมันอยู่ตรงไหนเนี่ย ด้านล่างเนาะ นี่ทำยังไงดีอ่ะ การที่เราจะหามันได้ เราต้องย้ายให้มันอยู่ข้างบนก่อน ต่อไปเป็น ครูทำอย่างนี้ค่ะ 21 คูณสี่เหลี่ยม เท่ากับ 35 คูณ 27 อย่างนี้นักเรียนงงไหมคะ งงไหมลูก เอาสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านล่างย้ายไปอยู่ด้านบน 27 อยู่ด้านล่างฝั่งนี้ก็ย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นได้ไหมคะด้านหลัง ได้ไหมคะ ได้ไหมคะลูกไม่ได้ยินเลยได้ไหมคะ หลังจากนั้นทำอย่างไร สี่เหลี่ยมเท่ากับ 35 คูณ 27 ขีดยาวๆด้วย 21 แบบนี้ได้ไหมคะ ได้เนาะ ได้นะคะ เพราะฉะนั้นทำยังไงต่อไปคะ เอาคู่ไหนก่อนก็ได้เนาะ เอาเลขอะไรดีคะ เอาเลขอะไรดีคะ รู้แล้วว่าเลขอะไรหารได้ เลขอะไรคะ เลข อ่ะ เพื่อนบอก 3 เพื่อนบอก 7 เอาเลขอะไรก่อนก็ได้ อ่ะ สมมติเอา 7 ก่อน 7 5 35 7 3 21 ดูมือครูค่ะ 3 1 3 3 9 27 มันก็จะกลายเป็น 5 คูณ 9 ส่วนด้วย 1 คำตอบคือ 45 ส่วน 1 หรือ 45